เจริญพร ท่านผู้มีจิตเมตตากรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย มีเวลาว่างจากภารกิจการงานต่างๆ จึงได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาเข้าหาแสงสว่างแห่งธรรม ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุข ไปสู่ความสุขความเจริญที่แท้จริง เพราะจิตใจของพวกเราถ้าไม่มีแสงสว่างแห่งธรรม ก็เหมือนกับคนตาบอด จะไม่สามารถเห็นสิ่งต่างๆที่ควรจะเห็นได้ เมื่อไม่เห็นก็จะคลำผิดคลำถูก เหมือนเวลาที่เราอยู่ในที่มืด เรามองอะไรไม่เห็น เวลาเราจะไปหยิบข้าวหยิบของ เราก็ต้องใช้การลูบคลำไป ลูบแล้วก็คิดไปว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ แต่พอเปิดไฟออกมาดู ก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคิดก็ได้ เพราะเวลาอยู่ในที่มืดเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา ฉันใดสิ่งที่ตาของเราไม่สามารถมองเห็นได้ ก็มีอยู่ ก็คือสิ่งที่มีอยู่ภายในใจของเรา ใจของเราจะเห็นสิ่งที่มีอยู่ในใจของเราได้ ก็ต้องมีแสงสว่างแห่งธรรม คือต้องมีคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้บอก ถ้าไม่บอกใจของเราที่มีความหลงคือความมืดบอดครอบงำอยู่ ก็จะไม่สามารถ <coughs> เห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ภายในใจของเราได้ สิ่งอะไรที่มีอยู่ภายในใจของเรา ก็คือความสุขความทุกข์ บุญและบาป นี้อยู่ในใจของเรา เราเป็นผู้ผลิตบุญผลิตบาปขึ้นมา และรับผลของบุญของบาป คือความสุขและความทุกข์ เพราะเราไม่รู้ส่วนใหญ่ เราจึงมักจะผลิตบาปกัน ผลิตความทุกข์ให้แก่ใจของเรา เพราะใจของเรา หลง มองไม่เห็นว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรทำให้เราสุข อะไรทำให้เราทุกข์นั่นเอง แต่ถ้าเราได้มาศึกษา พระ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่เรื่อยๆ เราก็จะ มีแสงสว่าง ปรากฏขึ้นมาภายในใจ แล้วเราก็จะเห็นว่าอะไรที่ทำให้เราสุข อะไรที่ทำให้เราทุกข์ เมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้ทำให้เราสุข เราก็จะทำแต่สิ่งนี้ สิ่งนี้ที่ทำให้เราทุกข์ เราก็จะได้ เลิกทำ พอเราเลิกทำแล้วความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น เหลือแต่ความสุขอยู่ภายในใจ อยู่ตลอดเวลา อะไรคือแสงสว่าง แสงสว่างก็คือความจริง ที่มีอยู่ในใจของเรานี้เอง สิ่งที่มีอยู่ในใจของเราตอนนี้ก็คือความมืดบอด เราจึงไม่สามารถเห็นเห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ภายในใจเราได้ เราต้องเอาแสงสว่างของพระพุทธเจ้า เข้ามาเปิดให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในใจของเรา สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ ความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องกับความเห็นที่ไม่ถูกต้องนี้ เป็นคนละเรื่องกัน ตอนนี้เรา มีความมืดบอด เราจึงมีเห็นความ เห็นที่ไม่ถูกต้อง เห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เช่นเห็นอะไร เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข เห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ว่าเป็นของเรา เมื่อเราเห็นผิดเป็นชอบ เราก็เลย ต้องทำในสิ่งที่ผิดไป เช่นเห็นความทุกข์เป็นความสุข แทนที่จะเดินหนีออกจากความทุกข์ เรากลับเดินเข้าหาความทุกข์กัน อะไรคือความทุกข์ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี่แหละ เป็นความทุกข์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการงานต่างๆ ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่เรา ใช้เป็น สิ่งให้ความสุขกับเรา สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นความสุขก็เป็นความสุขเดียวเดียว แต่เราไม่เห็นความทุกข์ที่จะตามมา เพราะเราไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง เป็นสิ่งชั่วคราว เป็นสิ่งที่จะต้องจากเราไป จะต้องหมดไป เวลาเราได้มาเราก็ดีอกดีใจ แต่พอเวลาเราเสียไป เราก็ต้องร้องห่มร้องไห้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เศร้าโศกเสียใจ เพราะเราไม่เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆนั่นเอง เราจึง จึงกล้าเดินเข้าไปหาสิ่งเหล่านั้น กล้าที่จะไปหาเงินทองมาครอบครอง กล้าที่จะหายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆ กล้าที่จะหาความสรรเสริญ กล้าที่จะหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆ แต่เราไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเขาอยู่กับเราได้ ไม่นานเขาก็จากเราไป เวลาเขาจากเราไป ก็จะ ปล่อยให้เราอยู่กับความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว อยู่กับความเสียอกเสียใจ เพราะเราไม่เห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ความไม่เที่ยงจึงทำให้เกิดทุกขังก็คือความทุกข์ขึ้นมา สิ่งที่ให้ความสุขกับเรา พอเขาไม่มีเขาจากเราไป สิ่งนั้นก็กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา และเราไม่เห็นอนัตตา คือไม่เห็นว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเป็นของเรานี้ ความจริงไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง เป็นของเราชั่วคราว ถึงเวลาที่เขาจะไปเราก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งเขาไว้ได้ ไม่สามารถดึงเขาเอาไว้ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี้ มันไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริงนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นกัน จึงทำให้พวกเราทุกวันนี้ต้องทุกข์กัน ทุกข์กับสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละ สิ่งที่เรามีเราก็รักเราก็หวง เราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ เพียงแต่คิดว่า โอกาสที่เขาจะจากเราไปนั้นมีอยู่ เราก็ทำให้เราไม่สบายใจแล้ว เพียงแต่คิดว่าเขาอาจจะจากเราไป ก็ไม่สบายใจแล้ว และเวลาเขาจากเราไป ก็ยิ่งไม่สบายใจใหญ่ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้พวกเราอย่าไปหาสิ่งเหล่านี้ อย่าไปเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นสมบัติ อย่าเอามาครอบครอง ให้เราอยู่แบบไม่มีอะไรจะดีกว่า เรา ไม่รู้ว่าความสุขของเรานี้อยู่ที่การไม่มีอะไร อยู่แบบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเคยมีสมบัติมีอะไรต่างๆมากมาย แต่พระองค์ทรงเห็นว่า มันไม่เที่ยง มันจึงทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยสละพระราชสมบัติ แล้วก็ไปอยู่ในป่า ไปหาสมบัติที่เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง สมบัติที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าก็คือใจ ใจที่มาครอบครองร่างกายอันนี้ ใจนี้ที่เวลาตายไปเราเรียกว่าดวงวิญญาณ เวลามาเกิดเราก็เรียกว่าใจ ใจนี่แหละคือของแท้ของจริง ตัวจริงของจริงของพระพุทธเจ้าก็คือใจของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่มีวันตาย และความสุขที่เกิดขึ้นในใจ ก็จะเป็นความสุขที่แท้จริงที่ถาวร เป็นสมบัติที่แท้จริง เป็นที่พึ่งแท้ที่แท้จริงของใจ พระพุทธเจ้าจึง ทรง ปฏิบัติใจ สร้างความสุขขึ้นมาที่ใจ สร้างที่พึ่งขึ้นมาภายในใจ พอมีความสุขมีที่พึ่งภายในใจแล้ว ใจก็สบาย ถึงแม้ว่าจะไม่มีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ไม่มี บริษัทบริวาร ไม่มีสามี ไม่มีภรรยา ไม่มีบุตร ไม่มีธิดา แต่ใจของพระพุทธเจ้ากลับมีความสุขกว่าพวกเราที่มีข้าวของเงินทองต่างๆ มีสามี มีภรรยา มีบุตร มีธิดา เพราะว่า ของเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริงนั่นเอง มันเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะว่าจะต้องมีการจากกันไป นี่คือสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นกัน ทุกวันนี้เราก็ทุกข์กับของที่เรามีอยู่นี่แหละ เวลามีก็เป็นห่วง เป็นใย เวลาเสียไปก็ร้องห่มร้องไห้ แล้วในที่สุดต่อให้สามารถรักษาให้อยู่กับเราได้ไปตลอด แต่พอถึงเวลา ร่างกายที่จะต้องตายไป เราก็ไม่สามารถเอาอะไรไปได้อยู่ดี แต่ถ้าเราหาความสุขภายในใจ หาสมบัติภายในใจ ที่จะให้ความสุขให้ความร่มเย็นกับเรา เวลาเราไม่มีอะไรเราจะไม่เดือดร้อน ถึงแม้ไม่มีอาหารรับประทาน ร่างกายจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยถึงกับตายไป ใจก็ไม่เดือดร้อน เพราะใจกับร่างกายนี้เป็นคนละคนกัน ในตัวเรานี้เรามีสองคน เรามีกายหยาบกับกายทิพย์เนี่ย กายทิพย์คือใจ กายหยาบนี้คือร่างกาย ร่างกายนี้ไม่ใช่เป็นใจ เวลาร่างกายเป็นอะไรไปนี้ใจของเราไม่ได้เป็นไปกับร่างกาย แต่ใจของเราไม่รู้ใจของเราไปหลงคิดว่าร่างกายเป็นเรา พอเวลาร่างกายเป็นอะไรไป เราก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นมา เดือดร้อนแทนร่างกาย ร่างกายนี้เขาไม่เดือดร้อนเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เหมือนกับอของต่างๆนี่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร รถยนต์นี้เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นรถยนต์ เวลารถยนต์เสียรถยนต์ไม่ร้องห่มร้องไห้ไม่เดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนก็คือเจ้าของรถยนต์ ทั้งๆที่เจ้าของเองไม่ได้เป็นอะไรไปกับรถยนต์ แต่พอรถยนต์เสียก็เดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมา เวลารถหายก็เสียอกเสียใจ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้สูญเสียอะไรไป ตัวเองก็ยังมีครบอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพราะความหลงหลงไปยึดไปติดกับสิ่งต่างๆ เพราะต้องอาศัยเขาเป็นเครื่องมือหาความสุขต่างๆ ทั้งๆที่เราไม่ต้องใช้เขาหาความสุข เราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ แต่เราไม่รู้กัน เราไม่รู้จักหาวิธีหาความสุขที่ไม่ต้องใช้สิ่งต่างๆเป็นเครื่องมือ เราต้องมาเจอพระพุทธศาสนา เท่านั้นเราถึงจะได้รู้ความจริงอันนี้ รู้ว่าเราสามารถมีความสุข เราสามารถอยู่เหนือความทุกข์ได้ โดยที่เราไม่ต้องมีอะไร แม้แต่ร่างกายอันนี้ก็ไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่าการมีร่างกายนี้ก็ไม่ดี ร่างกายของเราถึงแม้ว่าจะทำประโยชน์ให้กับเราได้มากมาย แต่มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องแก่ จะต้องเจ็บ และจะต้องตายไป เวลามันแก่ เวลามันเจ็บ เวลามันตาย มันก็จะสร้างความทุกข์ให้กับเรา ดังนั้นถ้าไม่มีร่างกายได้ยิ่งดีใหญ่ เมื่อไม่มีร่างกายก็ไม่ต้องมาวิตกมากังวลกับความปลอดภัยของร่างกาย ไม่ต้องมาหายใจ ไม่ต้องมาดื่มน้ำ ไม่ต้องมารับประทานอาหาร ไม่ต้องมาอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัว วุ่นวายไปกับเรื่องของร่างกายไป แล้วในที่สุดก็ต้องเสียมันไปอยู่ดี คนที่สามารถสร้างความสุขขึ้นมาภายในใจได้ สามารถสร้างที่พึ่งขึ้นมาภายในใจได้ จะไม่ต้องพึ่งร่างกาย จะไม่ต้องพึ่งทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง จะไม่ต้องพึ่งสามีพึ่งภรรยา ไม่ต้องพึ่งบุตรธิดา ไม่ต้องพึ่งญาติสนิทมิตรสหาย เขาจะอยู่เขาจะไปจะไม่เดือดร้อน ถ้าเรามีที่พึ่งภายในใจของเรา ที่พึ่งที่จะให้ความสุขกับเราไปตลอด พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามาวัดกันนี้ก็เพื่อให้เรามาสร้างที่พึ่งให้กับใจของเรา วิธีสร้างที่พึ่งก็คือให้เราเสียสละให้เราปล่อยวางของที่เราหลงไปคิดว่าเป็นที่พึ่งของเรา ความจริงมันเป็นภัยกับเรามากกว่าเป็นประโยชน์กับเรา มีข้าวมีของแล้วใจเราจะวุ่นวายจะวิตกกังวลห่วงใยเดือดร้อน เวลาไม่มีมันแล้วสบายใจ ไม่มีอะไรต้องมาวิตกไม่ต้องมีอะไรมาต้องกังวล ไม่มีทรัพย์สมบัติเข้าของก็ไม่ต้องกังวลกับทรัพย์สมบัติเข้าของ ไม่มีสามีภรรยาก็ไม่ต้องกังวลกับสามีภรรยา ไม่มีบุตรธิดาก็ไม่ต้องกังวลกับบุตรธิดาอยู่ตัวคนเดียวแสนจะสบาย แต่เราไม่รู้กัน เราจึงต้องมาหัดทำตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอน วันนี้เรามาเสียสละทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองที่เรารักเราหวงและเราทุกข์เรากังวล ให้มันจากเราไปเสียอย่าให้มันมี อยู่กับเรา มันเหมือนกับเป็นยาพิษ เราไม่ต้องการมียาพิษอยู่ใกล้ตัวเราฉันใดทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองก็เป็นเหมือนยาพิษของใจ เวลามีแล้วใจจะ ต้องกังวลต้องคอยดูแลรักษา ดังนั้นถ้าเรามีอะไรมากเกินไปพระพุทธเจ้าบอกว่าเอาไปแจกให้แก่ผู้อื่นแบ่งปันให้แก่ผู้ที่เขาอดอยากขาดแคลนผู้ที่เขาจะได้รับประโยชน์ เงินทองที่เรามีมากเกินไปเราไม่ได้ใช้เก็บไว้มันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร นอกจากจะเป็นโทษกับใจเพราะเราต้องคอยดูแลรักษา พอไม่มีมันแล้วเราก็สบายใจ ไม่ต้องมาหวงมาห่วง มาวิตกมากังวล ท่านจึงสอนให้เรามาแบ่งปันกัน มาเสียสละ มาปล่อยวางทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ที่เราไม่ต้องใช้มัน ตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ อยู่ก็ไม่ได้ใช้มันแล้วเก็บมันไว้ทำไม เก็บไว้แล้วก็ต้องเป็นภาระเป็นความทุกข์เป็นความกังวล พอให้ไปแล้วกลับจะเกิดความสุขใจสบายใจเบาใจ อย่างวันนี้ญาติโยมก็มาสละเงินทอง เวลาสละไปแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเดือดร้อนไหมทุกข์ไหมหรือสบายใจมีความสุขใจ นี่ก็เป็นเพราะว่าญาติโยมยินดีที่จะสละ ถ้าเกิดไม่ยินดีเกิดใครมาขโมยเงินก้อนนี้ไปก็จะเกิดความทุกข์ใจขึ้นมาเพราะยังไม่เสียสละยังไม่ปล่อย การปล่อยนี้จะทำให้เรามีความสุข เวลาเราสูญเสียสิ่งต่างๆไป แทนที่เราจะทุกข์เรากลับจะมีความสุข แต่ถ้าเราไม่ปล่อยเรารักเราหวง เวลาสูญเสียไป เราจะเศร้าโศกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ คนที่ไม่ทำทาน คนที่ไม่ชอบทำทาน ไม่เคยทำทาน เวลาสูญเสียเงินทองไปแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็จะเกิดความเสียใจ เกิดความโกรธแค้นขึ้นมา แต่คนที่เคยทำบุญทำทานอยู่เรื่อยๆ เคยเสียอยู่เรื่อยๆ เวลาเสียเงินเสียทองไปนี้ จะไม่โกรธ จะไม่เสียใจ กลับคิดว่าเป็นการทำบุญทำทานไป ใครเอาไปก็ถือว่าดีไม่ต้องมาวัดให้เสียเวลา มีคนมารับทานถึงบ้าน เช่นขโมยขึ้นบ้าน จะเสียอะไรก็ปล่อยมันเสียไป ขโมยจะขโมยทีวีเข้าของไปก็ปล่อยให้เขาไป คิดว่าเป็นการทำทาน หรือคิดว่าเป็นการได้ของใหม่ เพราะเมื่อเขาขโมยของเก่าไปเราก็ต้องไปซื้อของใหม่ เงินทองเราก็มีซื้อแต่เราไม่ยอมซื้อ เพราะเราเสียดายเงินทอง แต่พอขโมยมาขโมยข้าวของไป เราไม่มีข้าวของใช้เราก็ต้องซื้อใหม่ เราก็ไม่เสียดายเงินทอง เราก็ซื้อไป เราก็ได้ข้าวของใหม่ นี่คือลักษณะของคนที่รู้จักปล่อยวาง รู้จักเสียสละ จะไม่มีความทุกข์เวลาที่ต้องสูญเสียสิ่งต่างๆไป นี่คือวิธีที่จะสร้างความสุขให้กับใจ อย่ายึดติด ให้ปล่อยวาง ให้คิดอยู่เรื่อยๆว่าไม่ช้าก็เร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี้ เราจะต้องจากเขาไปหมด แม้แต่ร่างกายที่เรารักเราหวงขนาดไหน ถึงเวลาก็ต้องไป ต้องจากกัน ถ้าเราปล่อยวางเราจะจากอย่างสงบจากอย่างสบาย ถ้าไปอย่างสงบไปอย่างสบายก็ไปสวรรค์ ถ้าไปแบบเครียดไปแบบทุกข์ไปแบบวุ่นวายใจก็ไปอบาย เวลาตายไปเราอยากจะไปที่ไหนกันดี ไปสวรรค์ดีหรือไปอบายดี ถ้าไปสวรรค์ก็ไปเป็นเทพเป็นพรหม ถ้าไปอบายก็ไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นเปรต หรือไปตกนรก อยู่ที่เรารู้จักปล่อยหรือไม่รู้จักปล่อยเนี่ย คนทำบุญท่านถึงบอกว่าเวลาตายไปจะไปสวรรค์กัน เพราะรู้จักปล่อย ไม่ไม่หวง ไม่เสียดาย ไม่วุ่นวายใจ เวลาที่จะต้องสูญเสียสิ่งต่างๆไป คนที่ไม่ทำบุญจะรักจะหวงมากเวลาสูญเสียจะสูญเสียอะไรไปนี้จะเครียดมากจะทรมานใจมากจะวุ่นวายใจสับสนทำใจไม่เป็นปลงไม่เป็น ปลงไม่ได้ใจก็วุ่นวายใจก็จะไม่สงบ เวลาตายไปก็ไปไม่ดีไปสู่อบาย ดังนั้นเราต้องคิดถึงอนาคตของใจของเราด้วยเพราะใจของเราไม่ได้ตายไปกับร่างกาย หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไปแล้วใจของเรายังต้องไปต่อ ถ้าเราไปอย่างสงบไปอย่างสบาย เราก็จะไป เป็นเทวดา ไปสวรรค์ แต่ถ้าเราไปด้วยความเครียดความวุ่นวายใจความเสียอกเสียใจ เราก็จะไปอบาย นี่คือกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงตรัสรู้ แล้วนำเอามาเผยแผ่สั่งสอนให้แก่พวกเรา ให้เรารู้ว่าใจของเรานี้ ไม่ได้ตายไปกับร่างกาย ใจของเราหลังจากที่ตายไปแล้วนี้จะต้องไปเกิดใหม่ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางไม่ยึดไม่ติด เราก็จะไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ และไปสู่พระนิพพานในที่สูงสุด ตามลำดับต่อไป ขึ้นอยู่กับว่าเราปล่อยวางได้มากน้อยเพียงไร ถ้าปล่อยวางได้เต็มที่เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปล่อยวาง ก็จะไปถึงพระนิพพาน ถ้าไปถึงพระนิพพานก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป พระนิพพานก็คือมหาปราสาทราชวังนี้เอง ที่มีของต่างๆที่เราต้องการ อยู่รอเราอยู่และจะมีไม่มีวันหมด เหมือนกับเราได้ไปอยู่ในมหาราชวัง มีอาหารวิเศษรับประทานมีเสื้อผ้าอาภรณ์วิจิตรพิสดารไว้สวมใส่ มีบริษัทบริวารคอยรับใช้ มีเครื่องบันเทิงมหรสพต่างๆให้เราได้ดูได้ฟัง ตลอดเวลาตามที่เราต้องการ นี่คือพระนิพพาน ก็คือความสุขความอิ่มใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันพร่องไม่มีวันหมดนั่นเอง เกิดขึ้นจากการที่เราไม่หลงไม่ยึดไม่ติดกับสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ ต่อให้วิเศษขนาดไหนก็ไม่สามารถ สร้างความสุขใจให้ได้เหมือนกับการปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วจะสุขถ้ายึดติดแล้วจะทุกข์ถ้าสุขก็สุขตอนที่อยู่ร่วมกัน แต่เวลาที่จะต้องจากกันเวลานั้นจะกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา นี่คือ แสงสว่างแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงพบทรงค้นพบและนำเอามาแบ่งปันให้แก่พวกเรา ขอให้พวกเราเอาเข้ามาสร้างขึ้นมาภายในใจ ขอให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นความทุกข์ เพราะว่าเขาเป็นของชั่วคราว เป็นของที่ไม่อยู่กับเราไปตลอด เป็นของที่เราไม่สามารถสั่งให้เขาเป็นไปตามความอยากของเราได้เสมอ เวลาเขาไม่ทำตามความอยากเรา เวลานั้นความสุขที่เราได้จากเขาก็จะกลายเป็นความทุกข์ขึ้นมา เวลาลูกดื้อนี้แม่เสียใจ เพราะแต่เวลาลูกเชื่อฟังแม่สั่งให้ทำอะไรแล้วทำตาม ทำ ทำตามใจแม่ แม่ก็มีความสุข พอไปขัดใจแม่ แม่ก็ทุกข์ แม่ก็ต้องฉลาด แม่ก็อย่าไปอยาก สอนเขาได้ แต่อย่าไปอยากให้เขาทำตามเรา เพราะเวลาเขาไม่ทำตามเรา เราก็เสียใจ แต่ถ้าเราไม่มีความอยากให้เขาทำตามเรา เราเพียงแต่สอนให้เขารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรดีอะไรชั่ว ถ้าเขาทำตามก็ดีสำหรับเขา ถ้าเขาไม่ทำตามมันก็ไม่ดีสำหรับเขา แต่เราไม่ได้ไม่เสียอะไรไปกับเขา แต่เรากลับไปเดือดร้อนเวลาเขาไม่ทำตามที่เราอยากให้เขาทำ อันนี้ก็เป็นความโง่อีกอย่างหนึ่ง เป็นความมืดบอดอีกอย่างหนึ่ง เวลาจะสอนใครสอนได้ แต่อย่าไปอยากให้เขาทำตามที่เราสอน เพราะถ้าเกิดความอยากแล้วเวลาเขาไม่ทำตามเราจะเสียใจ เราจะโกรธเขา แทนที่จะรักเขาเรากลับไปโกรธเขา ทั้งๆ ทที่เราปรารถนาดีรักเขา อยากจะให้เขาได้ดี พอเราบอกให้เขาทำความดี เขาไม่ทำตาม เราก็กลับไปโกรธไปเกลียดเขา แต่ถ้าเราไม่มีความอยาก เราจะไม่โกรธไม่เกลียดเขา เรากลับจะสงสารเขา เห็นว่าถ้าเขาไม่ทำ เดี๋ยวเขาก็จะต้องลำบาก เดี๋ยวเขาก็จะต้องเดือดร้อน แทนที่จะไปโกรธกับไม่โกรธกับสงสาร นี่คือเรื่องของการปล่อยวาง ถ้าเราปล่อยวางแล้วเราจะไม่มีความอยากกับสิ่งต่างๆ เมื่อเราไม่มีความอยากใจของเราจะไม่มีความทุกข์ เพราะความทุกข์ของพวกเรานี้ไม่ได้เกิดจากอะไรนอกจากความอยากของเรานี่เอง จึงขอให้พวกเราจงมาสร้างแสงสว่างแห่งธรรมกัน ด้วยการพิจารณาอยู่เรื่อยๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี้เป็นความทุกข์ไม่ใช่เป็นความสุข เพราะว่าไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องจากเราไป แล้วเราก็ห้ามเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง ถ้าเรามีแสงสว่างอย่างนี้คอยเตือนใจ เราจะได้ปล่อยวางได้ จะไม่ได้ จะไม่ยึดไม่ติด พร้อมที่จะให้เขาจากเราไป พอเราพร้อมเวลาเขาจากไป เราก็จะไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน เราก็จะ เป็นปกติ แล้วเวลาที่เราต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างไป เราก็จะจากอย่างสงบ แล้วเราก็จะได้ไปสู่สุคติ ไปสู่สวรรค์ชั้นต่างๆ จนถึงสวรรค์ชั้นพระนิพพานตามลำดับต่อไป การแสดงก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วหน้ากันเทอญ